ถ้าคุณได้ยินเสียงกระซิบข้างหู จงระวังเพราะมันอาจไม่ใช่เสียงของคนเป็นแต่คือสัญญาณเตือนจากบางสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นเรื่องราวคืนนี้จะทำให้คุณไม่กล้าเดินเพียงลำพังในความมืดอีกต่อไป คุณกล้าฟังจนจบหรือไม่ เทวดาผู้พิทักษ์คุณไม่ได้อยู่คนเดียวสัญญาณเตือนที่ต้องรู้กระซิบข้างหู คืนหนึ่งฟ้ามืดสนิท ลมพัดเย็นจนขนลุกซู่ เสียงแมลงกลางคืนดังระงมรอบทุ่งนา แต่กลับมีเงาเคลื่อนไหวแวบหนึ่งตรงขอบตา หญิงสาวเดินลำพังบนทางดิน ไฟฉายในมือส่องแสงสลัวสว่างเป็นวงเล็ก หัวใจเธอเต้นแรงราวกับมีใครบางคนตามมา ก้าวเท้าของเธอหนักขึ้นทุกที จู่ๆเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู อย่ากลัวคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เธอสะดุ้งจนไฟฉายเกือบหล่น แสงไฟสายไปมาทำให้เงาต้นไม้บิดเบี้ยวเหมือนรูปร่างประหลาด กลิ่นดินชื้นลอยแรงขึ้นจนหน้าหายใจติดขัด อากาศรอบกายเหมือนถูกบีบให้แคบลง เส้นผมด้านหลังคอของเธอลุกชัน เหมือนมีสายตาหลายคู่จับจ้องจากความมืด เธอหันกลับไปทันที แต่ด้านหลังว่างเปล่ามีเพียงความเงียบและเงาสั่นไหว แล้วเสียงกระซิบอีกครั้งดังชัดกว่าเดิม มีบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา หัวใจเธอกระแทกแรงจนได้ยินในหู ฝีเท้าแปลกประหลาดดังขึ้นทีละก้าวในความมืด แสงไฟฉายส่องไปเห็นฝุ่นลอยคละคลุ้งกลางอากาศ เหมือนมีบางสิ่งยืนอยู่แต่ร่างนั้นโปร่งใสจนมองไม่ถนัด ริมฝีปากของเธอสั่นไม่กล้าส่งเสียงออกมา เพียงกระพริบตาช้าๆเหงื่อเย็นซึมเต็มแผ่นหลัง เสียงกระซิบครั้งที่สามดังลอดลมเข้ามาในโสตประสาท อย่าหันหนีเพราะถ้าคุณไม่ฟังมันจะพบคุณก่อน เธอกัดริมฝีปากแน่น ความกลัวปะทุขึ้นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ สองขาสั่นระริกเหมือนถูกตรึงกับพื้น และความมืดเบื้องหน้าค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ทีละน้อย เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เสียงฝีเท้าที่เคยชัดเจนเงียบลงอย่างกระทันหัน ความเงียบหนาหนักกดทับจนแทบหายใจไม่ออก แม้แต่เสียงแมลงยามค่ำคืนก็หายไปหมดสิ้น เพียงแค่เสียงหัวใจของเธอเต้นโครมดังในอก แสงไฟฉายส่องไปข้างหน้าแต่ลำแสงสั่นไหวราวกับถูกมือมองไม่เห็นจับไว้ ดวงตาเธอเบิกกว้างมองเห็นเงาดำสูงใหญ่ปรากฏตรงปลายทางเดิน ร่างนั้นไม่มีหน้าไม่มีเสียงมีเพียงการจ้องมองอันเย็นเยียบ เสียงกระซิบข้างหูดังขึ้นอีกครั้ง สัญญาณแรกมาถึงแล้วคุณต้องเลือกว่าจะเชื่อหรือไม่ หญิงสาวก้าวถอยหลังอย่างช้าๆแต่พื้นดินกลับเหมือนยุบลงทีละน้อยใบหญ้ารอบตัวสั่นสะท้าน อากาศเย็นจัดแทรกผ่านผิวหนัง เหมือนน้ำแข็งไหลเข้ามาในเส้นเลือด ร่างเธอแข็งค้างไม่อาจก้าวหนีได้ และเงาดำนั้นขยับเข้ามาใกล้ชิดจนแทบสัมผัสปลายจมูก ทันใดนั้นลมแรงหอบพัดจนใบไม้กระจาย เสียงกระซิบครั้งนี้แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ มันกำลังยื่นมือมาหาคุณอย่าปล่อยให้สัมผัส เธอรู้สึกถึงแรงเย็นจัดไล่ขึ้นมาตามปลายแขน เส้นเลือดปูดชัดเหมือนถูกบีบเค้น ดวงตาของเธอพร่าเลือนแต่หูยังได้ยินชัดเจน เสียงหนึ่งกระซิบซ้ำอีกครั้งคราวนี้เหมือนดังจากภายในใจ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวแต่บางสิ่งก็ไม่ได้มาปกป้องคุณ ดวงตาของเธอสั่นระริก หยดน้ำตาเอ่อคลอแต่ไม่ทันได้ไหล ความมืดที่โอบล้อมเริ่มเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต เส้นสายสีดำคลายตัวช้าๆเหมือนงูเลื้อยพันร่าง เสียงหัวใจดังสะท้อนในกกหู ทุกจังหวะเหมือนจะดังก้องไปทั่วความว่างเปล่า มือที่เย็นเฉียบบีบแน่นขึ้นจนแขนชา เลือดในเส้นเหมือนหยุดไหล เธอพยายามจะร้องแต่เสียงติดค้างอยู่ในลำคอ เพียงแค่เสียงแหบพร่าเล็ดลอดออกมา ทันใดนั้นเงามืดกระซิบตรงกลางหัวใจ ถ้าไม่ยอมรับมันจะดึงคุณหายไปตลอดกาล แสงไฟฉายพลันดับลงสิ้น ความมืดหนาทึบกลายเป็นกำแพงปิดกั้นทุกด้าน เสียงฝีเท้าหนักหน่วงดังขึ้นรอบตัวราวกับมีหลายร่างเข้ามาใกล้ กลิ่นเน่าอับแทรกเข้ามาแรงจนแทบอาเจียน เธอหลับตาแน่นสั่นสะท้านทั้งตัว เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งคราวนี้เป็นเสียงทุ้มก้อง คุณไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะสิ่งที่อยู่กับคุณไม่ยอมจากไปอีกแล้ว ลมหายใจของเธอขาดห้วง อกถูกบีบจนเจ็บร้าว เหมือนมีใครบางคนกดเธอให้นิ่งอยู่กับที่ เงาดำหนาทึบแผ่คลุมจนแม้แต่ความคิดก็เริ่มมืดมิด ทันใดนั้นความเย็นแทรกซึมเข้าสู่กะโหลกศีรษะ เสียงกระซิบดังขึ้นจากภายในสมอง ทุกย่างก้าวต่อไปจะไม่ใช่ของคุณอีกแล้ว เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึมแต่ร่างกายกลับไร้เรี่ยวแรง ปลายนิ้วเธอเริ่มแข็งชา เหมือนถูกแช่ในน้ำแข็งที่กัดกินถึงกระดูก เสียงฝีเท้ารอบตัวใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พร้อมเสียงครวญครางต่ำๆคล้ายผู้คนนับร้อย เธอพยายามเบิกตาขึ้นอีกครั้ง ภาพตรงหน้าคือเงาไร้หน้าเดินวนรอบร่างเธอ สายตาที่มองไม่เห็นกลับรับรู้ได้ถึงการจ้องมอง หนักหน่วงจนวิญญาณสั่นสะท้าน เสียงกระซิบครั้งสุดท้ายดังติดหู คุณถูกเลือกแล้วและไม่มีทางหวนกลับ ดวงตาเธอเบิกโพลง ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่างจนหัวใจแทบหยุดเต้น มือเย็นเยียบที่มองไม่เห็นกำลังเลื้อยขึ้นจากข้อมือสู่หัวไหล่ น้ำหนักนั้นหนักอึ้งเหมือนก้อนหินกดทับ เสียงหายใจของเธอสะดุดเป็นห้วงสั้นๆ ทุกกล้ามเนื้อสั่นไหวแต่ขาไม่ตอบสนอง เงาดำสูงใหญ่โน้มตัวลงใกล้ แม้ไร้ดวงตาแต่กลับรู้สึกถึงการมองที่คมกริบแทงทะลุ ทันใดนั้นเสียงกระซิบข้างหูดังแข็งกร้าว อย่ามองมันตรงๆไม่เช่นนั้นคุณจะไม่กลับมา เปลวไฟจากไฟฉายกระพริบแรงเหมือนจะดับ ในแสงวูบวาบนั้นเธอเห็นเงาดำค่อยๆแบมือออก ความมืดหนาทึบแผ่กระจายจากฝ่ามือ ล้อมรอบร่างเธอไว้ทุกทิศทาง อากาศอับชื้นกลายเป็นกลิ่นเหม็นคลุ้งของดินเปียก เสียงเหมือนโซ่เก่าลากไปกับพื้นดังแผ่วเบาใกล้เท้า หญิงสาวกัดฟันแน่นพยายามจะก้าวออกจากเงามืด แต่ยิ่งดิ้นรนความมืดยิ่งรัดแน่นรอบตัว เสียงกระซิบคราวนี้แผ่วลงเหมือนจะขาดหาย ถ้าคุณไม่ฟังทุกอย่างที่คุณรักจะถูกพรากไป ร่างเธอสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแตกออกจากอก เงาไร้หน้าที่รายล้อมค่อยๆโน้มตัวเข้ามาใกล้ วงกลมของความมืดหดแคบลงเรื่อยๆ เสียงครวญครางต่ำๆดังพร้อมกัน เหมือนเสียงสวดที่ไร้ภาษา ก้องสะท้อนในโพรงหูจนสมองแทบแตกสลาย กลิ่นคาวโลหะลอยแรงขึ้นปะปนกับกลิ่นดินเปียก สายลมหมุนวนรอบตัวแรงจนเส้นผมฟาดใบหน้า ดวงตาของเธอพร่าเลือน แต่ในเงามืดนั้นปรากฏดวงไฟเล็กๆสองดวง เรืองแสงสีแดงราวกับเปลวไฟในเหล็กที่เพิ่งถูกตี เสียงกระซิบแทรกเข้ามาอีกครั้ง คราวนี้ก็เหมือนมาจากหลายทิศพร้อมกัน เมื่อมันเปิดตาขึ้นเต็มที่ทุกสิ่งของคุณจะไม่เหลือ เธอกรีดร้องออกมาในที่สุดแต่เสียงนั้นไม่ก้องไปไหน มันถูกกลืนหายไปในกำแพงแห่งความมืด เหลือเพียงเสียงกระซิบเย็นเยียบที่ยังดังต่อเนื่อง คุณไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะสิ่งนี้จะอยู่กับคุณตลอดไป เธอทรุดตัวลงกับพื้นดินที่เย็นชื้น มือสั่นไหวจนแทบควบคุมไม่ได้ เสียงลมหายใจแผ่วสั้นเหมือนกำลังถูกบีบคอ ดินรอบตัวเริ่มแตกร้าวออกเป็นเส้นยาว เงาไร้หน้าที่รายล้อมเริ่มแผ่ขยายสูงขึ้น ร่างของมันบิดเบี้ยวเป็นเส้นสายเหมือนควันดำ แต่กลับมีน้ำหนักจนพื้นดินสั่นสะเทือน ทุกสายตาที่มองไม่เห็นยังคงกดทับวิญญาณเธอ จู่ๆไฟแดงที่ลุกวาบในเงามืด ส่องสะท้อนเข้าดวงตาเธอโดยตรง ความร้อนและความเย็นปะทะกันในกะโหลก ราวกับสมองกำลังถูกฉีกออกเป็นสองส่วน เธอพยายามจะปิดตา แต่เปลือกตาหนักอึ้งไม่ยอมขยับ เสียงกระซิบก้องชัดในโพรงสมอง หนทางที่คุณเลือกได้ถูกผนึกแล้ว พื้นดินใต้ตัวเธอเริ่มโยบลง เหมือนถูกดูดเข้าสู่หลุมลึกไม่มีที่สิ้นสุด เสียงลมพัดหวิวดังคล้ายเสียงกรีดร้องนับไม่ถ้วน และเงาดำทั้งหมดก็เริ่มเคลื่อนเข้ามาซ้อนทับกับร่างของเธอ ดวงตาของเธอเรืองแสงสีแดงสลัว ลมหายใจกลายเป็นควันดำพวยพุ่งออกจากปาก นิ้วมือที่เคยสั่นไหวค่อยๆคลายออก กลายเป็นแขนที่ถูกปกคลุมด้วยเส้นเงามืดพันแน่น เสียงในหัวไม่ใช่เพียงหนึ่งแต่กลายเป็นหลายร้อยเสียง พูดพร้อมกันทั้งกระซิบทั้งหัวเราะทั้งสวดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ ทุกเสียงสอดประสานกันเหมือนคลื่นที่ก้องสะท้อนในวิญญาณ จนเธอไม่อาจแยกออกว่าเสียงไหนคือของตนเอง ร่างเงาดำที่รายล้อมค่อยๆจางหาย ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าและเธอที่ยืนอยู่ลำพัง แต่อากาศรอบกายกลับหนาแน่น เหมือนเต็มไปด้วยเงามองไม่เห็นที่แฝงอยู่ทุกทิศทาง เธอยกมือขึ้นแตะหน้าอกตนเอง สัมผัสได้ถึงการเต้นของหัวใจที่ไม่เป็นจังหวะ ราวกับมีหัวใจอีกดวงหนึ่งเต้นสวนทางอยู่ข้างใน เสียงกระซิบใหม่ดังขึ้นชัดเจนจากภายในร่าง จากนี้คุณคือประตูของเรา สายลมพัดวูบแรงจนต้นหญ้าก้มเอน ผิวหนังของเธอสั่นไหวเหมือนคลื่นใต้ผืนดิน ทุกย่างก้าวที่เธอก้าวลงไป พื้นดินกลับส่งเสียงก้องสะท้อนเหมือนโพรงลึกไร้ก้น ดวงตาแดงสลัวมองไปรอบๆ ทุกเงาที่ทอดลงกับพื้นเคลื่อนไหวไม่ตามร่างกาย มันบิดเบี้ยวขยับคล้ายกำลังรอคำสั่ง และบางเงาก็แยกตัวออกมายืนข้างเธอ เสียงกระซิบไม่เพียงอยู่ในหูอีกต่อไป แต่ดังรอบกายจากทุกทิศทาง เจ้าของใหม่ของเราจงเปิดทางให้เราเดินผ่าน คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอเต้นผิดจังหวะอีกครั้ง เธอพยายามจะตะโกนปฏิเสธ แต่ริมฝีปากกลับขยับออกมาเป็นคำเดียวกันกับเสียงเหล่านั้น เสียงเธอกลายเป็นเสียงร่วมประสานกับเงามืด ดังสะท้อนจนทุ่งนารอบตัวสั่นสะเทือน จากพื้นดินเริ่มมีเงาใหม่ๆผุดขึ้น เป็นร่างสูงใหญ่บิดเบี้ยวไร้หน้า แต่ละร่างก้าวออกมาช้าๆเหมือนเพิ่งถูกปลุกจากการหลับไหล และทุกคู่ตาแดงสลัวก็หันมาจับจ้องที่เธอเพียงผู้เดียว ร่างสูงใหญ่นับไม่ถ้วนยืนเรียงรายรอบตัวเธอ ท้องฟ้ามืดมิดปราศจากแสงดาว สายลมสงบลงจนทุกสิ่งเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจเธอที่เต้นสะท้อนก้องอยู่ในอก เธอหลับตาลงช้าๆ น้ำตาหยดสุดท้ายไหลริน เสียงกระซิบที่เคยเร่งเร้าแผ่วลง เหลือเพียงประโยคเดียวที่ดังชัดเจน คุณไม่ได้อยู่คนเดียวและจะไม่มีวันเป็นเช่นนั้นอีกต่อไป ทันใดนั้นความมืดทั้งหมดหดตัวกลับเข้าสู่ร่างเธอ แสงไฟแดงมลายหายเหลือเพียงความเงียบสงัด เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ทุ่งนากลับว่างเปล่าไม่มีร่องรอยของเงาหรือเสียงใดๆ เธอยืนอยู่เพียงลำพัง แต่ภายในอกกลับรู้สึกถึงการเต้นของหัวใจสองจังหวะ ความเย็นยังคงแทรกซึมอยู่ในเส้นเลือด และเธอเข้าใจแล้วว่าเทวดาผู้พิทักษ์ของเธอไม่เคยจากไป มันเพียงกระซิบย้ำให้เธอรู้ ว่าตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ เธอจะไม่เดินอยู่บนเส้นทางนี้เพียงคนเดียวอีกต่อไป ผิวหนังของเธอเริ่มชา เหมือนมีบางสิ่งแทรกซึมเข้ามาในเส้นเลือด ลมหายใจแผ่วเบาจังหวะหัวใจผิดเพี้ยน เสียงกระซิบก้องชัดราวกับอยู่ในอกเธอเอง เมื่อมันผสานกับคุณ คุณจะไม่ใช่คุณอีกต่อไป เธออ้าปากพยายามกรีดร้อง แต่กลับมีเพียงควันดำทะลักออกมาแทนเสียง กลิ่นเหม็นไม่ลอยอบอวนจนแทบขาดใจ เงาไร้หน้าทั้งหมดแทรกเข้ามาในร่าง ทีละน้อยทีละน้อย ร่างกายเธอสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ดวงตาเริ่มหม่นคล้ำเหมือนถูกกลืนด้วยหมอกดำ พื้นดินสั่นสะเทือนจนต้นหญ้าล้มระเนระนาด ฟ้าเหนือหัวแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ำ เสียงครวญครางผสมกับเสียงหัวเราะต่ำๆดังประสานกันจนกลายเป็นเสียงเดียว เสียงกระซิบสุดท้ายก้องในกะโหลก คุณไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว เพราะตอนนี้คุณคือพวกเรา